ไม่ได้ใช้ถ่านนะใช้ไม้เนี่ยมันไม่เยอะอันนั้นไปเลย อืม ขึ้นแห้งเด้ บ่ได้ไอเมซื้อผ้ามาเฮินนะลืมอยู่บ่อนอ้าย ไปกินน้ำ สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนสบายดีตอนแรกๆทุกคนมื้อนี้กะ มีเมนูมานำเสนอ <laughs> อันนี้คือเครื่องอันนี้เนาะเครื่องเคียงก็คือตำมะฮุ่งพี่น้องมะฮุ่งไปขอเขามา นี่ของกามเขาก็มีเอ้ย มีโทฟูแล้วก็มีอัน นี่ผักคะป้าเป็นเดินที่ไม่ได้กินผักคะทุกคน แล้วก็ผักอันเรียกว่า ไอ้ผักโหระพาใบโหระพาทุกคนแล้วก็มีนี่ ปิ้งขาไก่พี่น้องกับตำมะฮุ่งมื้อนี้บอกเลยว่าแซ่บนอน นี่กินแตะเฮงแล้วทุกคนเอ้ยอันอันตำมะฮุ่งกับอันปลาคะนี่อยู่บ้านนี่กินประจำเลยแหละ นี่สิมาอัน เศษอันนี้ก่อนทุกคนเอ้ยไก่บ้านพี่น้อง ปิ้งไก่บ้าน แต่หอบนี้ไก่เยอะตัวน้อยทุกคนเอ้ยหอบก้อนนี้คือไก่ตัวใหญ่ปิ้งอันขาปิ้งเพิ่นก็คือว่าหลายหลาย อันนี้ไก่ตัวน้อย ลมพัดโจ้ยโจ้ยพี่น้องขึ้นฮอดยามอัน ยามอันนั้นบ้านเฮานะ ยามเกี่ยวข้าวบ้านเฮานะ ยามฮอดยามหนาวละ กินฮอดบ้านแล้วบัดนี้ แล้วก็ปิมานำเฮาบ่ได้เอาหลายนะเพราะว่าเฮาเน้นตำมะฮุ่งคือกินกับว่าแล้วก็บ่ได้แบบกินแต่ปิ้งนี่กินกับตำมะฮุ่ง นี่อันนี้ก็คือ ไฟ <laughs> ดังไฟปิ้งหอมนี้นะไม่ได้มีถ่าน มาทุกคนเฮาสิมาตำเครื่องเข่งบ้านนี้นะ เดี๋ยววะ ล้างแล้วทุกคนเดี๋ยวจักเผือถือครกนี่ เป็กโน่บ่วะ เป็กโน่รู้จักเลยแหละ ตำโฮจิเคอร์ผักเทม ผักเทมก็ไม่ต้องแกะโซโซโซไปนี่เลย หลายคนทานแล้วเนาะมีค่อยได้ลงคลิปหายหน้าหายตาไปเกือบเกือบอาทิตย์พูมีลงคลิปเมยทุกคนเลย <laughs> ยังมีกำลังใจจะลงคลิป เอฟ ซี เฮหมดละ เอฟ ซี ไม่ค่อยเบิ่งก็เลยไม่ค่อยลง เอฟ ซี ไม่ค่อยเยอะเบิ่งพี่ขายเขาลงคลิปเลยเออลืมไว้ว่ามันบีลายไปเลยแกเซอร์แกเซอร์ค่อยก็ได้ลืมว่าไก่บีลายไปเลยตำมะฮุ่งนี่หัวสิคือตำได้ไว้เฮ็ดกินเองทุกคนเอ้ยเฮ็ดเอาเลิกก็ได้เฮ็ดกินเองได้ซะยามนี้ยามเกี่ยวข้าวพอดีทุกคนเอ้ยเกี่ยวข้าวแล้วพอดีฮอดยามหนาวเขาเอิ้นว่าว่าปลายฝนต้นหนาววิทย์เนี่ยวิทย์อันวิทย์ยามฝนแล้วก็ต่อยามหนาวเลยบัดนะอยู่บ้านหนาวแล้วอยู่พี่สบีฮูจักทุกคนเคยมาอยู่ไทยนะมีเห็นว่าอยู่ไทยหนาวจักเถอเนาะมีแต่ฮ้อนหาจักแลแบบอยู่บิถือสูงมันบ่แต่อากาศส่ำนี้นะเริ่มหนาวแล้วอากาศส่ำนี้นะลมพัดโจยๆมาแล้วมักบัดนี้มักไก่ทุกคนเอ้ยไฟอันฮ้อนละเออไฟฮ้อนละ <laughs> ถ้าไฟเป็นก้อนแล้ววันนี้ก็สิมาเสิร์ฟเกลือแป้งโน่สูตรเฮานี่นะเกลือแป้งโน่น้ำตาลปิ้งไก่เสริมตาลขึ้นบ้างแหละแต่ก็คือสิบ่แม่นเท่าเฮาแล้วทุกคนเอ้ยเสิร์ฟน้ำตาลนะเห็นหลายคนอยู่ได้แต่ว่าเขาไม่ได้เสิร์ฟหลายนะเสิร์ฟเพราะว่าเฮอมันโน่แบบว่าเฮอมันกลมกล่อมหั้นนะแบบบ่ต้องแบบบ่ต้องแบบเจ้าลาวเกินไปอีหลีเด้อถ้าสมมุติว่ามีเธอนึงแบบเฮ็ดกินแบบบ่มีน้ำตาลแล้วแบบรู้สึกว่ามันแบบเค็มก็เค็มโดดมันมันบ่ได้เค็มหวานแบบนี้นะ อันนี้เฮาเสิร์ฟพอเฮือนเป็นพิธีของมัน ถึงจะมีเซอร์ลายก็เซอร์นี่แล้วก็เซอร์อันนี้นำเพิ่มความเข้ม เซอร์รสดี อยู่แถวนี้นะทุกคนเอ้ยบีมีขนอ เขาบีมักกินหรือเนอะเห็นแต่รสดี เราจะบีเฮ็ดน่าจะบี ขนาดบีปรุงเข้มข้นได้แต่ว่าบีจะปรุงเข้มข้นเพราะว่า ยังสิกับตำหุ่งอยู่ สูตรเฮานี่ก็คือแบบ เสิร์ฟอันน้ำมันหอย ของคนอื่นก็บีฮู้เนาะว่าเขาเสิร์ฟบ่ อื้อหือ โอ้ย นั่นกระตก เค็มบ่จากนี่ก็ได้มีเค็มแน่นอนเสิร์ฟหลายเกินเสิร์ฟเกินไก่ไก่บีหลายแต่ว่าเสิร์ฟหลายกว่าไก่อีก ไก่ลาดของแท้เลย ไก่บ้านไก่ลาด คิดว่ามาพี่นะสิไม่ได้กินนะมาตอนแรกนะกินไก่พันธุ์แล้วผัดเอาไปเอามาค่ะว่าอยู่แถวนี้ก็มี ซื้อมา อือหือ หอมและสมุนไพรเครื่องแน่นขนาดนี้นะ ต้นแล้วล่ะค่ะสิมาปิ้งโอ้ควันควัน กินขามัน มีแต่ขามันเลย สีลายลายแต่ว่าไก่มันจะจ้อยหอมนะ โอ้ยอย่า เออไม่ปิ้งละ เดี๋ยวแซมเติมมันเสิร์ฟตามนี่แหละ อันนี้คือไตมันทุกคนเอ้ยไตหรือเตอวะเออ อีรู้ว่าคนไทยเอิ้นไปเลยเป็นแบบนี้นะ เอาคิดอ้ายเอามาเฮ้อทุกคนเอ้ยประหยัดเงินไปหลายเติบ โอ้ยเฮ้ยแล้วจะ เผ็ดแบบแซ่บๆเอาแบบตูดแดงเลยมันนี้นะ แต่ว่าตำแจ่วถ้าถ้าปิ้งไก่ซุกยังตำเดี๋ยวมันสิเสียรสชาติ นั่นเด้ลืมไปเด้ มีแต่แนวลืมไปดิเลย มาหลายอย่างละลืม มีแต่แนวลืม พอพี่ขี้หนูโซลายนี่รับรองว่าเผ็ด แต่ว่าเออก็โซลายเลยนะ มูดูหมูหุงก็มาคิด ทรงนี้นะย่อมแพ้เรื่องเผ็ดนะฮ้อนท้อง มีไหวทุกคนเลย ส่วนผงชูรสนะทุกคนเราต้องใส่เยอะๆนะจะได้อร่อยอร่อย แล้วก็ น้ำตาลค่ะแล้วก็ เกลือ แต่ก็เป็นบางมื้อได้แล้วแต่อารมณ์อะไรได้ตำมะฮุ่งก็ บางเทื่อก็เสิร์ฟเกลือบางเทื่อก็เสิร์ฟน้ำปลา ยันเข้าตา ตอนนี้ตะเวนเริ่มตกดินแล้วเริ่มเห็นหุงแล้วแหละ คุณพินด้วยมือนี่แหละเออบีมีได้ขีบด้วยกลางโอ้ยทะละเฮมเลย เดี๋ยวถ้าจะนอนยังพีนพี่น้อง ทะละเฮมเลย ไม่ได้ใช้ถ่านนะใช้ไหมเนี่ยมันไม่เยอะอันนั้นไปเลย นะคะเราต้องเอาถ่านมาใส่ ทุกคนเราสิมาตำมะฮุ่งวันนี้ ปิ้งไก่เคยจะสุกแล้ว ซื้อสักสองนิ้วก่อน มันมีลองมีปนน้ำแล้วมึงเป็นกินบ่วะ ที่จริงมีปนก็ได้แต่ว่ามันอยู่เข้มโดด มะฮุ่งก็แต่เมื่อคืน ตำมดทุกคนเลยไปตำมดกระเทิน ไม่ได้เป็นมะกระถินมาเสิร์ฟเลยที่จริงมะกระถินก็มีเลย อืม ขึ้นแห้งเด้ บ่ได้ไอเมซื้อผ้ามาเฮินนะ ลืมอยู่บ่อนอ้าย ไปกินน้ำเขาแล้วก็ลืมเอามา อือหือ ขูดอันนั้นเฮาเนื้อเฮาหนังเท่าใดที่จริงมันต้องเขาล่นอันเกลือแป้งโน่ก่อนแบบให้เส้นมันอ่อนนะทุกคน คันเฮาเขาล่นเกลือแป้งโน่นะเส้นมันอ่อนละ เวลาเฮาตำกับมันได้ไว บ่คือเฮาจักเฮาจักน่ะอันนั้นก็เฮาเนื้อเฮาหนังไวคนเดียว นี่เส้นมันใหญ่โพดมันคือ อื้อหือ ตำเองย่านเองย่านเพชรแบบนี้นะ ชิมก่อน อือหือ เผ็ด เออก็มีได้เผ็ดไปเลยต้องเติมกัน ขาดส้ม แป้งโน่ อืม หมดแล้วโหนี่นะ ปั้น อือหือเริ่มละ สีเริ่มมาแล้วแหละ กินกลางคืนโอ้ยกินตำบักหุ่งกลางคืน แต่ก็ไม่ค่อยได้ปวดท้องกลางคืนนะทุกคนเอ้ย กินเผลอคือเดียว อ๋อ แซ่บเลยทุกคนเลย น้ำโนแห้ง เออปลาแดกนี่ก็แซ่บคนละแบบทุกคนเลยบ่ได้เค็มโดดแบบเค็มแบบหวานๆ ไปทำลายละ เดี๋ยวผักของเฮากับมื้อนี้ก็มีอัน มื้อนี้นะมีอันนี้นะทุกคนโอ้ย ค่ะ อยากกินแต่หึง เดี๋ยวดิอัน เซอร์ซัมนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวอัน เออ ดีหมดจังนั้น นี่ก็ล้างมาแล้วแล้วเด้อ ใบโหระพาแล้วก็ ที่จริงกินกับตำโทนะเฮาให้อย่างใดอันมาอันนี้นะ อืม แต่แซ่บคน สุกแล้วปิ้งไก่เฮา โอ้มันมันอะไรนะตัวนี้นะปีมันมันแห้ง โอ้มันดี หอมหอม เมื่อนี้มื้อออกพรรษาทุกคนอาจจะได้ยินเสียง ยาคูหรือครูบาเพิ่นอัน สวดมนต์ หรือว่าเทศน์บ่วะเออโคนมากินน้ำเดียวแล้วแล้วพี่น้อง อันนี้คือ ผักหรือว่าเออผักคะ รู้จักว่ามันมันก็แซ่บเป็นยามเลยทุกคนผักอันนี้นะยามผลละบีแซ่บ อืม เดี๋ยวเข้า อืม แบบ ปิ้งไก่ฮ้อนๆเฮาเดียว อืม อืมแบบ